รีวิวโน้ตบุ๊กทรงพลังจัดเต็มเล่นเกมลื่นทำงานได้อย่างดีเยี่ยมแบบมืออาชีพ สเปคเป็น AMD Ryzen 9 8940HX การ์ดจอเป็น RTX 5070 Ti หน้าจอ 16 นิ้ว คมชัด สีตรง ลื่นไหล ฟีเจอร์ gaming จัดเต็มอย่าง MSI Vector A16 HX ตัวนี้เลย สวัสดีครับ พบกับรายการ Real Review นะครับ ในคลิปนี้ AdminPong จะมารีวิวกับ Gaming Notebook ตัวจริงเลยจากทาง MSI ในรุ่น MSI Vector A16 HX นะครับ เรียกว่าใครต้องการโน้ตบุ๊กแรงๆ เล่นเกมลื่นๆ หรือไปทำงานแบบมืออาชีพที่เน้นความแรงเป็นหลัก รุ่นนี้ตอบโจทย์แน่นอน ซึ่งถือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ในกลุ่มแบบค่อนบนแล้วนะครับ เป็นกลุ่มแบบ High End แล้วเพราะว่าตัวนี้เป็นซีรีส์ Vector เหนือกว่านั้นก็จะเป็น Raider แล้วก็ Titan นะครับ เป็น Gaming Notebook ที่ครบเครื่องเลย ทั้งตัวสเปค CPU ที่เป็น Ryzen 9 8940HX การ์ดจอเองก็จะเป็น RTX 5070 Ti หรือ RTX 5080 นะ หน้าจอเองก็เป็น sizing ที่เหมาะสมนะครับ 16 นิ้ว Quad HD Plus 240 Hz DCI P3 100% คีย์บอร์ดก็เป็นแบบไฟ RGB 24 โซน พอร์ตการเชื่อมต่อก็ครบครัน กับราคาเริ่มต้นเพียง 65,990 บาทนะครับ บอกเลยว่ามันแรงคุ้มค่าต่อเงินทุกบาททุกสตางค์แน่นอน ถ้าใครคาดหวังว่าอยากได้โน้ตบุ๊กแรงๆ แล้วก็ราคาเนี่ยไม่แพงจนเกินไปนัก ในส่วนของตัวสเปคเต็มของ MSI Vector A16 HX ตัวนี้นะครับ แบ่งออกเป็น 2 รุ่นด้วยกันหลักๆเนาะ รุ่นนี้ที่ผมนำมารีวิวเนี่ยจะเป็น CPU AMD Ryzen 9 8940HX ซึ่งก็เป็นสถาปัตยกรรมแบบ Dragon Range นะครับ Zen 4 5 นาโนเมตร ตัวแรงเลย ค่า TDP เนี่ยสูงสุดถึง 75 วัตต์ด้วยกัน ทำงานแบบ 16 core 32 thread ที่ความแรงสูงสุด 5.3 GHz เรียกว่าเอาไปทำงานแบบหนักหน่วง Multitasking เล่นเกมไป stream ไป ตัดต่อวิดีโอไป รุ่นนี้รองรับแบบเต็ม steam แน่นอน ส่วนตัวการ์ดจอนะครับก็จะเป็น GeForce RTX 5070 Ti โดยมีแรมการ์ดจอเป็นขนาด 12 GB แบบ GDDR7 โดยมี TGP อยู่ที่ 140 วัตต์ด้วยกัน เอาว่าตัวนี้แรงทรงพลังแน่นอน เป็นรุ่นใหม่ด้วย ตอบโจทย์ในการเล่นเกมสามมิติ หรือว่าในการทำงานสามมิติ มาพร้อมกับตัวแรมนะครับ เป็นขนาด 16 GB มาตรฐานเป็น DDR5 บัส 5,200 ส่วนตัว Storage นะครับก็จะเป็น SSD M.2 NVMe PCIe แบบ Gen 4 ความจุ 512 GB หน้าจอนะครับก็เป็น Sizing 16 นิ้ว Ratio ก็เป็น 16:10 ที่ต้องบอกว่าเหมาะเลยในการเล่นเกมหรือว่าทำงานในยุคนี้ก็เลยเป็นแบบ Quad HD Plus 2560 คูณ 1,600 พิกเซล คมชัดกำลังดี Refresh Rate 210 Hz นะครับ ลื่นไหลสบายตา ทั้งเล่นเกมหรือว่าทำงาน โดยมี Color Gamut นะครับ เป็นแบบ DCI-P3 100% เรียกว่าสีดีสีตรงแน่นอนจากโรงงาน พอร์ตการเชื่อมต่อก็ถือว่าคันเลยนะครับ ทั้งตัวพอร์ต USB Type A Type C HDMI LAN หรือแม้แต่ SD Card Reader ตัวเต็ม ไร้สายนะครับก็จะเป็นแบบ Wi-Fi 6E Bluetooth เวอร์ชัน5.3 ได้เลยตัว Windows 7 Home เปิดปุ๊บ Preload ปั๊บ ใช้งานได้ทันที และได้ชุดโปรแกรม Microsoft Office Home 2024 ด้วยทำให้เราเองเนี่ยสามารถใช้งานนะครับ Word Excel พอไว้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องซื้อเพิ่ม ไม่ต้องซื้อแยกติดเครื่องไปยาวๆ กับราคานะครับอยู่ที่ 65,910 บาท ประกันก็เป็นแบบ 3 ปี ปีแรกเป็นประกันแบบ global 2 ปีหลังเป็นประกันเฉพาะประเทศไทย ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆ ส่วนอีกสเปคหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นสเปคที่แรงกว่าได้ CPU เบอร์เดียวกันก็คือตัว Ryzen 9 8940HX แต่ว่าตัวการ์ดจอแยกเนี่ยก็จะเป็น RTX 5080 แรมการ์ดจอ 16 GB แล้วก็มีค่า TGP อยู่ที่ 175 วัตต์ด้วยกัน ได้แรมเป็นขนาด 16 GB เท่ากันนะครับ ส่วนตัว Storage เป็น SSD ความจุ 1 TB แล้วก็ทุกอย่างที่เหลือคือเหมือนกันหมดเลย กับราคาอยู่ที่ 84,990 บาท โอ้ก็ถือว่าเป็นราคาที่น่าอัปเกรดนะ ถ้าใครต้องการตัวสุดก็สามารถเลือกซื้อได้เช่นเดียวกัน คราวนี้นะครับผมเองเนี่ยจะมาสรุปจุดเด่นให้ฟังกันกับ MSI Vector A16 HX ตัวนี้นะครับว่าผมชอบตรงไหนบ้าง ส่วนตัวบอกเลยว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กที่มันแรงจริงๆนะ แล้วก็เมื่อเทียบกับที่จ่ายไปเนี่ยถือว่า คุ้มอ่ะ คุ้มจริงๆ ถ้ามองเรื่องตัวความแรงแล้วก็ตัวฟีเจอร์ gaming ที่จัดเต็มนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันดีกว่านะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือตัว CPU จากการที่เป็นชิปประมวลผล AMD Ryzen 9 8940HX 16 Core 32 Thread ความแรง 5.3 GHz นะครับโหมันแรงจริงนะครับ ทั้งการ Benchmark ทั้งการเล่นเกม หรือว่าในการประมวลผลหนักๆ มันคือ CPU Desktop ที่เราสามารถพกได้ในเครื่องโน้ตบุ๊กชัดๆ เลย ถ้าใครอยากจะซื้อไปเน้นประมวลผล CPU นะครับ รุ่นนี้คือใช่เลย ลงตัวแล้วก็คุ้มจริงๆอ่ะ พูดแล้วก็พูดอีกเนาะ ต่อมานะก็คือตัวการ์ดจออย่างตัว RTX 5070 Ti รุ่นที่ผมได้มารีวิวตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวแรงเลยในการเล่นเกมขั้นสูง สมิติที่สวยงามนะครับ ทั้งตัวฮาร์ดแวร์ที่เป็น gen ใหม่ล่าสุดรวมไปถึงเรื่องตัวฟีเจอร์อย่างตัว DLSS 4.0 ด้วย และตัว Multi Frame Gen ทำให้ภาพเองเนี่ยมีความลื่นไหล สวยงามสมจริง แล้วก็ได้ frame rate ที่เป็นสูง เพราะเราเองเนี่ยสามารถเลือกปรับได้นะครับ แล้วก็สืบเนื่องนะครับจากการที่ได้ CPU เบอร์แรง การ์ดจอเบอร์แรง ตัวเครื่องเองเนี่ยยังมีเทคโนโลยีครับ Overboost ด้วยทำให้ตัว CPU แล้วก็ตัว GPU เนี่ยสามารถอัดไฟได้สูง โดยที่ตัวเครื่องเองเนี่ยทำงานได้เสถียรภาพอยู่นะ สูงสุดถึง 240 วัตต์สำหรับรุ่นที่เป็นการ์ดจอ 5080 นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าสำคัญเลย เพราะว่าแค่สเปคอย่างเดียวเนี่ยมันไม่พอ มันอยู่ที่การปรับแต่งด้วย ซึ่งต้องขอชมว่า MSI เนี่ยเขาปรับแต่งเขาปรุงแต่งเนี่ยออกมาได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้นะครับยังมีในส่วนของตัว Must Switch นะครับ Discrete GPU Only ด้วย เราเองเนี่ยสามารถบังคับใช้งานการ์ดจอแยกอย่างเดียวได้ เพื่อเค้นความแรงออกมาอีกประมาณ 5-10%แล้วแต่เกมนะ และยังสามารถ Overclock เพิ่มเติมได้ผ่านทางตัวซอฟต์แวร์ MSI Center อีกด้วย ถ้าใครชื่นชอบเนาะในส่วนของการที่เค้นความแรงออกมาจากตัวการ์ดจอ รุ่นนี้ก็ตอบโจทย์เช่นเดียวกัน มาถึงในส่วนของตัวดีไซน์กันบ้างนะครับ ก็ต้องว่าเป็น Vector Series รุ่นใหม่เลยนะครับ มีดีไซน์ที่สวยงาม สีสันเนี่ยชื่อว่า Cosmo Grey นะครับ เป็นสีเทาโทนสว่างนะครับ ให้ความพรีเมียม ให้ความดูดี ให้ความเป็นมืออาชีพ โดยที่ไม่ดู gaming จนเกินไปนะ ตัวเครื่องเองก็มีความทนทานนะครับ วัสดุการประกอบก็แน่นหนา แล้วก็ด้านตัวเครื่องเองเนี่ยมีความแอบไซไฟด้วยแบบนี้นะ เส้นสายก็สวยงามแล้วก็ชัดเจน ถ้าใครชื่นชอบโน้ตบุ๊ก gaming แบบที่ไม่ใช่ดีไซน์ gaming จ๋า ไม่แฟนตาซีมากนัก ผมว่ารุ่นนี้ก็คือใช่เลยนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเองนะครับยังมาพร้อมกับตัวเรื่องของระบบความร้อนนะครับ เป็นแบบ Cooler Boost 5 รุ่นใหม่ล่าสุด พัดลม 2 ตัว heat ไป 6 เส้น แล้วก็มีการแชร์ไปด้วย เรื่องของการทำร้อนก็จัดเต็มเช่นเดียวกันทำให้ในการใช้งานจริงๆนะ เมื่อแบบ full load นะครับแบบต่อเนื่องทำให้อากาศเนี่ยมีความไหลเวียน ไม่มีอาการหน่วงหรือว่ากระตุกแต่อย่างใดเลย ถือว่าเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะ MSI เลยก็ว่าได้ และเราเองก็สามารถเร่งรอบพัดลมได้นะครับ ผ่านตัว hotkey มีปุ่ม Cooler Boost ให้เรากดได้อีกด้วย ตรงนี้ดีมากๆ แล้วก็สำคัญเลยสำหรับผมนะก็คือตัวหน้าจอนะครับ คือเป็นหน้าจอที่เรียกว่าดีที่สุดเลยสำหรับการที่เป็น Panel IPS เกรดสูง sizing นี้ ความละเอียดนี้ลื่นไหลแบบนี้นะครับ แล้วก็มีค่าขอบเขตสีขั้นสูงด้วยทำให้ถ้าใครเนี่ยอยากเอาไปใช้งานแบบมืออาชีพ สีต้องดี สีต้องตรงนะครับ อาจจะเป็นสถาปนิกนะครับ เป็น graphic designer หรือว่าเป็นวิศวกรที่คาดหวังว่าสีเนี่ยมันควรจะดีที่สุด รุ่นนี้ก็คือตอบโจทย์นะครับ และถ้าใครเอาไปดูหนัง เอาไปเล่นเกม และต้องการแบบสีดีมากในการเล่นเกมเนี่ย ผมบอกเลยว่ารุ่นนี้ก็ลงตัวเช่นเดียวกัน คือเกมเดียวกันนะ เปิดจอธรรมดานี่คือแบบเฉยๆ พอเปิดได้จอโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับ โห มันมีความสดใสสวยงาม แล้วก็มีความ immersive มากกว่าเดิมในการเล่นเกมอีกด้วยสำหรับสเปคอื่นนะครับ ก็ถือว่าโดดเด่นนะครับ แรมก็เป็นแบบ DDR5 ส่วนตัว Storage ก็เป็นแบบ Gen 4 นะครับ เร็วแรงหายห่วงแน่นอน ส่วนการเชื่อมต่อแบบพอร์ตต่างๆนะครับ ตัว USB-C เนี่ยก็เป็นแบบ 4.0 ด้วยนะ โอนข้อมูลสูงสุดเนี่ยถึง 40 กิกะบิตด้วยกัน ก็ถือว่าเร็วแรงมากๆแล้ว และมี ตัว Card Reader อีกด้วยเป็นแบบ SD card ในการใช้งานแบบสาย Content Creator นะครับต้องชื่นชอบอย่างแน่นอนสำหรับฟีเจอร์อื่นก็ถือว่าน่าสนใจนะครับจากทั้งตัวคีย์บอร์ด gaming RGB 24 โซนนะครับแล้วก็เป็น layout แบบใหม่ด้วยกดได้ดีกดได้มันกว่าเดิมและนะครับมีเว็บแคมแบบ Full HD และ IR Camera สแกนใบหน้าด้วยนะ เป็นโน้ตบุ๊ก gaming ที่ เรียกว่าครบเครื่องจริงในการใช้งานจริงๆและจากที่ลองใช้งานมาสักพักนึงนะครับก็แน่นอนจุดเด่นนี่คือเยอะเลยอย่างเมื่อกี้นี้เนาะแต่ข้อควรรู้ก่อนซื้อก็มีอยู่นะอย่างแรกเลยสำหรับผมเลยก็คือแรมเนี่ยให้มาเป็นขนาด 16 GB 8 GB 2 ตัวซึ่งมันน้อยไปหน่อยนะครับแนะนำว่าควรจะอัปเกรดเพิ่มจะอัพเป็น 24 GB ก็ได้นะครับหรือจะอัพเป็น 32 GB ก็ได้แต่ว่ารุ่นนี้นะครับรองรับการอัปเกรดสูงสุดถึง 96 GB ใช้แล้วหายห่วงเรื่องของการอัปเกรดเลยแล้วก็ตัว Storage นะครับที่เป็นรุ่นความจุ 512 GB อันนี้ก็น้อยไปหน่อยนะครับส่วนตัวก็แนะนำว่าให้ซื้อ SSD เพิ่มมาใส่ได้เลยเพราะว่ามี สล็อตว่างอยู่แล้วนั่นเองซึ่งจากการที่เป็นโน้ตบุ๊ก gaming แบบตัวจริงจังตัวมืออาชีพนะครับมันแรงไงตัวเครื่องก็จะมีความหนาและหนักหน่อยนะครับน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ 2.7 กิโลกรัมถือว่าหนักกว่าโน้ตบุ๊ก gaming หน้าจอ 16 นิ้วด้วยกันก็รับได้แหละเนาะในส่วนนี้มันแรงไงสุดท้ายคือเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับแม้ว่าความจุแบตเตอรี่เนี่ยมันจะใหญ่ถึง 90 วัตต์อาวนะครับแต่เราใช้งานจริงและใช้งานได้ราวๆประมาณ 3 ชั่วโมงบวกลบแล้วแต่การโหลดนะครับซึ่งก็ถือว่าน้อยนะฉะนั้นแล้วในการใช้งานจริงๆแนะนำว่าควรจะพกอะแดปเตอร์ไปด้วย ในทุกที่เลยเผื่อแบตเตอรี่มันจะหมดนะครับ คราวนี้นะครับพามาดูซอฟต์แวร์กันดีกว่ากับตัว MSI Center นะครับเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยสำคัญเลยคือตัวฟีเจอร์ที่เป็นตัว User Scenario นะครับในการปรับโหมดการใช้งานเราเองเนี่ยสามารถเลือกปรับโหมดได้ว่าจะเป็น AI Engine ก็คือปรับโหมดอัตโนมัติเลยนะครับตามแต่ตัวซอฟต์แวร์หรือว่าในการเล่นเกมของเราด้วยกันนะครับหรือว่า Extreme Performance นะครับก็เน้นเลยเรื่องของตัวความแรงเป็นหลักเล่นเกมหรือว่าทำงานประมวลผล balance ก็ใช้งานทั่วไปนะครับแล้วก็ถ้าใครเน้นเป็นพลังงานนะครับก็คือ Eco Silent นั่นแหละและในส่วนนี้เองเราเองก็สามารถที่จะปรับนะครับ GPU Switch ได้ว่าจะเป็น Discrete Card Mode ตัว Hybrid นะครับหรือว่าตัว Integrate Graphic นะครับซึ่งในการปรับแล้วเนี่ย ก็ต้อง Restart นะครับ แล้วก็หน้าหลักของเขาเนี่ยก็จะเป็น Hardware Monitoring นะครับ ดูว่าตอนนี้ตัว CPU GPU เนี่ยทำงานอะไรบ้างก็เรียกว่าทำงานเบาๆเนาะตรงนี้เราเปิดหน้าจอไว้เฉยนะครับนอกจากนี้ก็จะมีตัวบ่งบอกนะครับว่าตอนนี้ตัว สเปคของการ์ดจอเป็นยังไงนะครับ CPU เป็นยังไง แล้วก็อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ พัดลมหมุนรอบเท่าไหร่ก็บอกนะ เรียกว่าสมชื่อเลยการที่เป็น Hardware Monitoring นะครับ ส่วนตัวฟีเจอร์เมื่อกี้นี้นะครับ ก็จะมีอื่นอีกนะครับ เราสามารถเลือกได้ General Setting นะครับ ก็จะเป็นการปรับโหมดทั่วๆไปนะครับ ว่าจะเลือกเป็น Master Switch ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือว่า Display Overdrive นะครับ หรือว่าอื่น เรียกว่าเป็นซอฟต์แวร์ที่ปรับได้อย่างยืดหยุ่นเลย หรือว่าเราจะปรับอื่นก็ทำได้เช่นเดียวกัน อย่างตัว Music Light ที่เป็นในส่วนของตัว ไฟ RGB คีย์บอร์ด มีโปรไฟล์ให้เลือกนะครับ ก็ถือว่ายืดหยุ่นเป็นอย่างดีเนาะ สุดท้ายตัว Support ก็จะเป็น Live Update นะครับ ก็เป็นการอัปเดตตัว BIOS หรือว่าซอฟต์แวร์ติดเครื่องแหละนะครับทำให้ฮาร์ดแวร์แล้วก็ตัวซอฟต์แวร์เนี่ยทำงานร่วมกันได้เป็นอย่างดี ทดสอบนะครับเล่นเกมแล้วก็พามาดูอุณหภูมิตัวเครื่องด้วยนะบริเวณ surface ของตัวผิวเครื่องนะครับ ก็เรียกว่าอุณหภูมินะครับผิวเครื่องเนี่ยร้อนสุดอยู่ที่ 12 องศาเซลเซียสนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเย็นนะ บวกลบนะแล้วแต่จังหวะนะครับ ถือว่าควบคุมความร้อนเป็นอย่างดีเลยในการใช้งานจริงๆเนาะแล้วก็ความดังนะครับ ผมปรับเป็น Performance Mode นะครับ ในการ วัดเสียงดูนะ อยู่ที่ประมาณ 50 นิดๆนะครับ แล้วก็ผมจะลองเปิด Cooler Boost ดูนะครับ ก็เสียงดังขึ้นมานิดนึงอยู่ที่ประมาณ 55 นะครับ ก็เรียกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้แหละ มาลองเล่นเกมกันดีกว่านะครับ กับ Doom The Dark Ages ผมปรับกราฟิกเป็นแบบ Ultra Nightmare นะครับ เปิด DLSS นะครับคูณ2เอาไว้ ภาพก็สวยงามเลย แล้วก็ frame rate เนี่ยก็วิ่งอยู่ที่ 170 บวกลบนะครับ เดี๋ยวลองไปที่ unit เยอะๆหน่อยแล้วกันเนาะโอ้ถ้าใครชอบเล่นเกมนี้นะครับ บอกเลยว่าเฟรมมัน ลื่นไหลสบายตาแล้วก็ภาพสวย กราฟิกคือลงตัวเลยเนาะ ลองเปิด Crosshair สิ เห็นไหมเป็นแบบ เป้าช่วยเล็งเนาะช่วยเล็งแล้วแล้วก็ช่วยเล็งอีกนะครับ ก็ถือว่า ดีนะผมว่าโอเคเลย ในการที่เราจะใช้ฟีเจอร์ของเขาเนี่ยเอามาช่วยของเราในการเล่นเกมนะครับ ไหนดูซิ frame rate ก็อยู่ที่ 160เนี่ย70 บวกลบนะ ผมมองว่าก็ เหลือเฟือแล้วในการใช้งานจริงๆนะ กับการปรับกราฟิกแบบขั้นสุดด้วยเนาะใช้ได้เลยนะครับ ก็อยู่ที่การ rendering ของตัวฉากนั่นแหละ ถ้าแบบ unit น้อยๆอาจจะพุ่งมาถึง 180 นะ โอเค เดี๋ยวไปต่อกันที่อีกเกมดีกว่านะครับ ทดสอบเล่นเกม PUBG กันนะครับ ก็เป็นการปรับกราฟิกแบบสุดเลยนะ แล้วก็เรียกว่าปรับความละเอียดเนี่ยก็เป็นแบบ resolution native ตัวหน้าจอเลยนะครับ ตอนนี้นะครับก็จะเห็นว่า frame rate เนี่ยวิ่งอยู่ที่ 200 ก็มีนะ โอ้ก็เรียกว่ามีอาการสวิงอยู่นะ อาจจะเป็น 100 200 โอ้สวิงหนักเลยเนี่ย แต่ว่าตัวการ์ดจอเนี่ยก็ใช้งานไปอยู่ที่ 95% นะครับ CPU ใช้งานไปราวๆ 17% นะครับ โอ้ใช้งานน้อยมากเลย 14% นะครับ frame rate ผมว่ามันอยู่ที่จังหวะการ rendering นะ บางทีก็ 200 หรือว่า 150 60 ก็มีนะครับ เดี๋ยวลองไปดูข้างนอกกันดีกว่านะ อ้าว Network Lag โอเค ไปกันต่อนะครับ เดี๋ยวนะ ผม reload กระสุนยัง ขออภัย อ๋อ reload แล้วกระบอกเดียวก็พอ วิ่งไปข้างนอกเนี่ยก็อยู่ที่ 170 บวกลบ 180 นะครับ อันนี้คือปรับกราฟิกคือสุดหมดนะ แล้วก็เกมนี้เองเนี่ยยังไม่ได้รองรับพวก DLSS แต่อย่างใดนะ เรียกว่าใช้พลังดิบเป็นหลักเลย มันอยู่ที่การ render นะ ถ้ามองฟ้าเนี่ยผมว่ามี 300เนี่ย โอเคอย่าทำงั้นเลยนะครับ ผมลองปรับกราฟิกดูดีกว่าเนาะ อยากลองดูเหมือนกัน ถ้าปรับนะครับตัวกราฟิกเนี่ยเป็นแบบ medium นะครับ เมื่อกี้ปรับแบบ ultra นะครับ เป็น medium แล้วก็ให้มัน gen แป๊บหนึ่งนะครับ อยากลองดูว่ามันจะขยับขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ เหมือนจะขึ้นมาเป็นมาตรฐานเนี่ย default อยู่ที่ประมาณ 200 200 กว่าๆนะ ถือว่าสูงนะเนี่ย ในการเล่นผมมองว่าถ้าใครอยากได้สัก frame rate 200 บวกเนี่ย ปรับเป็น medium ก็ได้ เพราะว่ากราฟิกเนี่ยมันก็ดูแทบไม่ต่างกันแล้วนะครับเนี่ย200 กว่า 200 กว่าเป็นหลักก็แล้วกัน ถ้าเข้าไปในอาคารล่ะ อยู่ที่ 200 บวกนะครับ ก็เหลือเฟือแหละในการเล่นเกมPUBG สำหรับเล่นแบบ casual นะ ไม่ใช่แบบระดับ e-sport ขนาดนั้นนะครับ โอเค โดยรวมก็ประมาณนี้ที่เหลือไปดูกราฟเกมอื่นๆ กันต่อเลยดีกว่า ทุกเกมคือปรับสุดหมดเลยนะครับ พามาดูผลทดสอบกันนะครับ กับตัวความแรงของ Vector A16 HX ตัวนี้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือตัว Cinebench R23 นะครับ ในการ Benchmark นะครับ เราจะเห็นถึงความแรงของตัว CPU นะครับ ทั้ง Multi Core อยู่ที่ 3148 คะแนน Single Core นะครับอยู่ที่ 1,799 นะครับ นี่มัน CPU Desktop ตัวแรงแบบ Ryzen 9 PC ชัดๆนะครับ แต่ว่ามันติดตั้งอยู่ในโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ ต่อมานะครับกับตัว PC Mark 10 ก็เป็นการทดสอบที่เน้นเรื่องของตัว CPU เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ความแรงขององค์รวมด้วย คะแนนก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่สูงเลย สมเลยกันที่เป็นโน้ตบุ๊กตัวท็อปตัว N ที่ใช้ CPU แบบ Desktop แบบนี้ ต่อมากับคะแนน 3D Mark นะครับ การ์ดจอ RTX 5070 Ti คะแนนอยู่ที่ 16,218 นะครับ ก็ถือว่าคะแนนอยู่ในเกณฑ์ที่สูงมากๆเช่นเดียวกัน เอาไปเล่นเกมสามมิติ เอาไปทำงานสามมิติดีอย่างแน่นอน ส่วนความเร็วของตัว SSD นะครับ ความเร็วในการอ่านเนี่ยอยู่ที่ 6,335 เขียนอยู่ที่ 3,561 เมกะไบต์ต่อวินาที ก็ถือว่าเป็น SSD Gen 4 เกรดสูงเลย แล้วก็เมื่อเรานะครับทดสอบต่อเนื่องยาวนาน ทั้งการเล่นเกม ทั้งการ Benchmark นะครับ แล้วก็ในการใช้งานทั่วๆไปนะครับ อุณหภูมิร้อนสุดของตัว CPU นะครับ จะอยู่ที่ 102 องศาเซลเซียส ก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะ แต่ก็เข้าใจได้เมื่อเทียบกับความแรง อันนี้ผมต้องบอกว่าผมเคลมมันแหละนะครับเลยสูงขนาดนี้ ใช้งานทั่วไปไงก็ไม่ถึงหรอกเนาะ ส่วนตัวการ์ดจอนะครับร้อนสุดเลยอยู่ที่82องศาเซลเซียส อันนี้การ์ดจอถือว่าค่อนข้างเย็น ทดสอบนะครับในการใช้งานแบตเตอรี่ ก็เปิดดู YouTube ผ่านทาง Microsoft Edge นะครับ ลดเสียงลดเสียงลงมาเหลือ 10% ปิดไฟคีย์บอร์ดเนาะ ก็เรียกว่าพยายามปั้นแหละนะครับ ใช้งานได้ราวๆนะครับ generate ออกมาแล้วเนี่ยอยู่ที่ 3 ชั่วโมงบวกลบนะครับ ก็ถือว่า กินพลังงานเยอะอยู่ เข้าใจแหละว่าเป็น CPU เบอร์แรงนะครับ มันก็ ประหยัดพลังงานได้ไม่เยอะว่างั้นเถอะ สุดท้ายนะครับกับตัว Color Gamut ขอบเขตสีนะครับ ทดสอบด้วยตัว Calibrite Display Plus HL เนี่ย ขอบเขตสีก็เรียกว่าระดับ DCI 300จริงๆ ถ้าใครคาดหวังอยากได้ Notebook จอดีจอสวยสีตรง รุ่นนี้รับจบอย่างแน่นอน พามาดูดีไซน์กันนะครับ ในส่วนของตัวดีไซน์เองก็ถือว่าลงตัว ถ้าให้มองแบบไวๆเนี่ยผมชอบเลยนะ มันดูแบบไม่ต้องเยอะแยะนะครับ น้อยแต่มากกำลังดี ฝาหลังนะครับเป็นโลหะให้ความพรีเมียมโดดเด่น แล้วก็มี Dragon Shield ติดตั้งเอาไว้อยู่ บานพับ 2 แกนนะครับ สามารถกางหน้าจอได้ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าไม่ได้กางได้เยอะนะ ใช้แล้วก็ต้องระวังนิดนึงในการกาง ด้านในเป็นโน้ตบุ๊กหน้าจอขอบจอบางแหละนะครับ ด้านบนเป็นโมดูลกล้อง เป็นเว็บแคม เป็น IR Camera แล้วก็มีม่านชัตเตอร์ด้วยในการปิดเปิด ใช้ก็เปิด ไม่ใช้ก็ปิดนะครับ ด้านล่างเป็นโลโก้ MSI แบบ 1 จุดนะครับถัดลงมาก็เป็นคีย์บอร์ดแบบ full size สไตล์ MSI เลย กดได้ลึกนะครับ 1.7 มิลลิเมตรด้วยกัน ไฟ RGB สวยงาม เพราะว่ามีความโปร่งแสงของตัวขอบ หรือว่าตัวปุ่ม WASD ปุ่มทิศทางนะครับ ตัว Space Bar รวมไปถึงตัวปุ่ม Hover ด้วย ถัดลงมานะครับ ก็จะเป็นตัว Touchpad ขนาดใหญ่ประมาณหนึ่งนะครับ รองรับในการใช้งานได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ทั้งแบบคลิกซ้ายคลิกขวา Multi Gesture นะครับ ใช้งานได้หลายนิ้ววันเถอะนะ ส่วนตัว Badge เนี่ยบ่งบอกตัวสเปคนะครับ ก็จะเป็น AMD Ryzen 9 HX แล้วก็ตัวการ์ดจอแยก RTX ทางด้านฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวสติกเกอร์นะครับ บ่งบอกฟีเจอร์ของตัว Vector A16 นะครับ ทั้งตัว Overboost Ultra Must Switch Cooler Boost 5 แบตเตอรี่ก้อนใหญ่ระบบเสียงเป็น Nahimic แล้วก็มี IR Camera สแกนใบหน้า สุดท้ายคือพอร์ต USB 4.0 และ HDMI นะครับด้านล่างตัวเครื่องมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นยางรองขนาดใหญ่นะ แต่ก็มีการทำดีไซน์ได้อย่างโดดเด่นนะครับ ดูแล้วเส้นสายเนี่ยมากกว่าส่วนอื่นด้วยซ้ำยางรองเนี่ยตรงนี้จะเป็นสีฟ้าออกน้ำเงินน้ำเงินเนาะฝั่งนี้จะเป็นสีเทาซึ่งจะสูงกว่าด้านหน้าหน่อยหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นยางรองเช่นเดียวกันนะแล้วก็ด้านหน้าอีกด้วยลำโพงก็จะเป็นแบบ 2 วัตต์ 2 ตัวนะครับ เสียงดีเสียงดังประมาณหนึ่งเลยใช้ได้นะครับ แล้วก็มีการทำร่องเอาไว้ในการดูดลมเย็น แล้วก็เป่าลมร้อนออกไปได้เป็นอย่างดีสำหรับนะครับตัวเครื่องนะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ด้านหลังก่อนแล้วกัน ช่องความร้อนนะครับ 2 ช่องขนาดใหญ่ แล้วก็จะมีส่วนของตัวพอร์ตต่างๆ อย่าง LAN RJ45 นะครับ HDMI แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Kensington Lock ไว้ล็อกกับโต๊ะนะครับ สุดท้ายตรงนี้เองก็จะเป็นตัวช่องต่ออะแดปเตอร์แบบสี่เหลี่ยมบล็อก B ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นช่องเป่าลมร้อนออกมานะครับ มองเข้าไปเนี่ยเห็นถึงตัวฟินที่เป็นแบบทองแดงเลยนะ ดูซิ่งอ่ะดูซิ่งดีนะครับ ดูจริงจังดี ถัดมานะครับก็จะเป็นช่องเชื่อมต่อแบบดีมากๆเลยนะครับ อย่างตัว USB Type C 4.0 2 ช่องนะครับ 2 ช่องและเป็นแบบ motion ด้วยก็คือสามารถโอนข้อมูลได้ ชาร์จไฟกับเครื่องได้ แล้วก็ต่อจอแยกได้ด้วยนะ โอ้อันนี้ดีมากๆนะครับ และตรงนี้นะครับก็จะเป็น SD Reader ตัวเต็ม เราสามารถถอดการ์ดกล้องเนี่ยมาใส่ได้เลย ชอบมากเลยสำหรับสาย Content Creator นะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นพอร์ต USB A 3.2 2 ช่อง และช่องต่อไฟและไมค์นะครับ 3.5 มิลลิเมตร1ช่องด้วยกันแล้วก็ช่องความร้อน 1 ช่องนะครับ ส่วนชิ้นงานตรงนี้นะครับก็จะเป็นการทำลวดลายเอาไว้ประมาณหนึ่งเนาะล้อไปกับตัวเครื่องดีไซน์แบบนี้นะครับเนี่ยเป็นเส้นสายเส้นนี้เลยเรียกว่าเป็นดีไซน์ที่โดนเส้นผมมากเลยสำหรับ MSI Vector A16 HX ตัวนี้นะครับ แกะฝาล่างพาดูฮาร์ดแวร์ข้างในนะครับ การแกะก็ไม่ยากนะครับ ใช้ไขควงสี่แฉกนะครับไขออกมานั่นเอง แต่ว่าน็อตเนี่ยก็เป็นแบบก็เป็น 10 ตัวอยู่นะครับ โอเค เปิดมาก็จะเจอกับตัวเมนบอร์ดสีดำ heat pipe หลายเส้นเลยเนาะนี่บอกไปแล้วว่าเป็น Cooler Boost 5 เวอร์ชันใหม่นะครับพัดลม 2 ตัวขนาดใหญ่ด้วยกัน งานประกอบก็เรียบร้อยแล้วก็พรีเมียมเลย ตัวแรมนะครับก็จะมีโลหะ cover ไว้ด้วยเนาะเราสามารถแกะออกได้ไม่ยากนะครับ8 กิก2 ตัวรวมเป็น 16 กิกะไบต์ถ้าใครจะอัปเกรดก็ต้องถอดสักตัวนึงออกก่อน หรือว่าถอด 2 ตัวนะครับ ส่วนตัว SSD นะครับให้มาแล้ว 1 ตัวด้วยกัน รุ่นนี้ก็จะเป็นทั้ง2 กิกะไบต์นะครับ ซึ่งถ้าจะอัปเกรดเพิ่มเติมเนี่ยเราเองก็จำเป็นต้องถอนหนึ่งออกไปนะ เพราะว่าถ้าเราจะอัพเนี่ยมันจะเป็น SSD M.2 นะครับตัวสั้น 2 ตัวในการใส่ คือถ้าใส่ 2 ตัวพร้อมกันเนี่ยต้องเป็นตัวสั้น ถ้าใส่ตัวยาวตัวเดียวเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ โอเค เป็นข้อควรรู้อีกข้อหนึ่งก็แล้วกันเนาะแบตเตอรี่ 90 วัตต์อาวก้อนใหญ่นะครับลำโพง 2 ตัว driver ขนาดใหญ่นะครับ โดยรวมก็ถือว่าเป็น Gaming Notebook นะครับที่ ฮาร์ดแวร์ภายในก็จัดเต็มเลย ทดสอบชั่งน้ำหนักเครื่องจริงนะครับ จะอยู่ที่เท่าไหร่ 2.7 กิโลกรัมนิดๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะชั่งรวมกับตัวอะแดปเตอร์ 330 วัตต์นะ น้ำหนักชั่งรวมเนี่ยจะอยู่ที่ 3.69 3.7 กันแล้วกันนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างหนักตามคาดเลย ไม่ผิดโผ สรุปรีวิวกับ MSI Vector A16 HX ตัวนี้บอกเลยว่า น่าซื้อนะครับ ถ้าคุณต้องการโน้ตบุ๊กตัวแรง เอาไปเล่นเกม เอาไปทำงาน ประสิทธิภาพเนี่ยคือเทียบเท่ากับเดสก์ท็อปเลยที่เราสามารถพกพาได้นะครับ ได้ตัวสเปคที่เป็นชิปประมวลผล AMD Ryzen 9 8940 HX แรงจริงอะไรจริง การ์ดจอรุ่นใหม่ RTX 5070 Ti นะครับ นี่ก็เหมาะเลยในการเล่นเกมสามมิติภาพกราฟิกสวยงามในยุคนี้ หน้าจอก็ดี ฟีเจอร์ gaming ก็จัดเต็มนะครับ ดีไซน์ก็สวยงามกำลังดี ไม่มากไม่น้อยเกินไป อาจจะมีข้อควรรู้อยู่บ้างนะครับ อย่างแรมให้มาก็น้อยไปหน่อย ควรจะอัปเกรดนะครับรวมไปถึงน้ำหนักก็อาจจะมากไปสักนิดนึงนะครับ แบตเตอรี่เองก็อาจจะน้อยไปสักหน่อยนึงนะครับ ถ้ารับข้อควรรู้ได้ ถ้ารับข้อจำกัดได้ รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีเลยในงบประมาณ 65,000 นะครับจนไปถึง 80,000 กว่าบาท แลกกับประสบการณ์ใช้งานประมาณนี้ ความแรงประมาณนี้นะครับเอาละครับก่อนจากกันไปนะครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ แล้วก็ชวนผู้ชมกันด้วยสำหรับคลิปนี้เรียวรีวิว AdminPong ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ